คลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศด่านท่าเรือบึงกาฬบริคำไซนะครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ท่าเรือนะครับว่าช่วงนี้คนคึกคักขนาดไหนนะครับ ทั้ง ฝั่งไทยอันนี้กำลังจะออกแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้จะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องชาวลาวนะครับมาจับจ่ายซื้อของกันนะครับก็เต็มเรือเลยนะครับ ทุกวันนะครับอันนี้บ่าวบึงกาฬมาช่วง บ่ายๆก็คนก็คึกคักทั้งวันนะครับว่าอย่างนี้นะ เจ้าของท่าเรือ มีคนอยู่ท่าเรือนี่เขาบอกว่า คึกคักทั้งวันคนวันนี้ว่าอย่างนี้นะครับ คนทั้งออกทั้งเข้านะครับอันนี้จะเป็นออกจากประเทศไทยไปฝั่งประเทศลาวนะครับ คนเยอะว่าอย่างนี้บ่าวบึงกาฬก็เห็นแล้วรถเต็มแล้วนะครับ ทั้งออกทั้งเข้าโน่นกำลังจะมาอีกลำหนึ่งนั่นมาจากฝั่งประเทศลาวนะครับคอยดูนะครับ ว่าเรือจากฝั่งประเทศลาวลำนี้จะขนคน พี่น้องชาวลาวมา มากน้อยขนาดไหนนะครับ โน่นกำลังอยู่ไกลโน่นนะครับท่านผู้ชม มาแล้ว เรือมาจากฝั่งประเทศลาวนะครับ อัดแน่นเลยเรือลำนี้มี คนมามากน้อยแค่ไหนแล้ว <laughs> เรา มาลุ้นกันนะครับบ่าวบึงกาฬดูแล้วดูไกลนี่ดูในเรือแล้วก็คนเยอะนะเต็มเรือเลยนะครับ พี่น้องชาวลาว มา เต็มเรือเลยนะครับ เราก็จะมา ทบทวนนะครับว่าพี่น้องชาวลาวบางท่านก็มาทำงานส่วนใหญ่นะครับถ้าหิ้วกระเป๋าอะไรประมาณนี้ก็จะมาทำงานกันนะครับ ถ้ามาจากพี่น้องชาวลาวกลับเมืองลาวก็จะมีกระเป๋าไปนะครับไปเมื่อกี้ไม่มีนะครับมีแต่พวก ของอยู่ของกินนะครับไป กับประเทศลาวนะครับข่าวที่บอกว่า ประเทศไทยมาพออะไรข่าวอะไรเกี่ยวกับนักมวยอะไรเนี่ยนะครับไม่พอใจไล่พี่น้องชาวลาวกลับบ้านคงไม่ใช่แล้วนะครับท่านผู้ชมคงเป็นข่าวที่มาถูกต้องนะครับ บ่าวบึงกาฬก็เลยจะนำเสนอให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันว่า มันจริงไหมที่บอกว่าพี่น้องประเทศไทยไล่พี่น้องชาวลาวกลับแรงงานชาวลาวกลับบ้าน ไม่ใช่นะครับอันนี้ ก็มาส่วนใหญ่ถ้าหิ้วกระเป๋าใบใหญ่ๆก็จะมาทำงานกันนะครับ มาทำงานด่านบຶงกาฬปกตินะไม่มีพี่น้องชาวลาวหลั่งไหลแห่กลับบ้านไม่มีเลยนะครับ ข่าวอาจจะไม่ถูกต้องนะครับบ่าวบึงกาฬ ว่าคงไม่ใช่อย่างที่ตามข่าวนะครับ นี่เลยนะครับ พี่น้องชาวลาวถ้าหิ้วกระเป๋าใบใหญ่ๆนี่นะครับ ก็จะมาทำงานเมืองไทยนะครับ มาทำงานนี้นะครับ นี่กระเป๋าใบใหญ่ๆสังเกตได้เลยถ้าหิ้วกระเป๋าสะพายกระเป๋าใบใหญ่ๆโอเคเลยใช่เลยนะครับ มาทำงานประเทศไทย ประเทศไทยอาแค่รับนะครับแรงงานต่างด้าวต่างประเทศนะครับ พี่น้องชาวลาวมาทำงานได้ แต่ก็มา ต้องถูกต้องนะ ถ้ามาไม่ถูกต้องก็ คงไม่ได้นะครับ ก็อย่างนี้ทุกวันนะครับท่านผู้ชมก็พี่น้องชาวลาวหลั่งไหลกันเข้ามาทำงานในประเทศไทย เห็น400,000-500,000 คนแล้วนะ อยู่ในประเทศไทยต้องถูกต้องแล้วมันถูกต้อง ถ้ามันถูกต้องเมื่อกี้เดือนที่แล้วรัฐบาลเขาก็ประกาศแล้วให้ไปทำ อะไรใบอะไรต่อมีอะไรให้ถูกต้องซะนะครับ ถ้าอยู่ในประเทศไทยต่อทำไมก็ต้อง กลับบ้านก่อนว่าอย่างนี้ ก็พี่น้องชาวลาวก็คงทำตามนะครับ คนไหนใบหมดอายุก็ไปต่อที่กงสุลของประเทศลาวได้นะครับ อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือ ต่างจังหวัดก็น่าจะอยู่ ในจังหวัดใหญ่ๆก็น่าจะมีสำหรับกงสุลลาวในประเทศไทยเรานะครับ ไม่ยุ่งยากครับ พี่น้องชาวลาวมาทำงานไทย เดี๋ยวนี้ไม่ยุ่งยากเหมือนแต่สมัยก่อน ต้องตรวจ ATK อะไรต่อมีอะไร ตอนนี้ไม่เห็นตรวจนะ <laughs> ข้ามไปข้ามมาพี่น้องชาวลาวข้ามไปมาสะดวกสบายแล้วนะครับ ที่ข่าวบอกว่า ประเทศไทยไล่พี่น้องชาวลาวกลับบ้านคงไม่ใช่นะครับ ไม่มีนะครับบ่าวบึงกาฬก็ดูอยู่ แต่ว่าด่านบึงกาฬนะไม่มีนะครับแต่ว่าด่านที่อื่นเป็นยังไงอ่ะข่าวจริงๆจังๆไหมนะครับไม่ใช่ว่าเอา ไม่ใช่ว่าข่าวที่ไม่ถูกต้องแล้วก็เอามาลงก็คงไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะสร้างความเสียหายกับประเทศไทยด้วยประเทศไทยนี้แค่รับนะครับ ทั้งพี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวเขมรแล้วก็เมียนมานะครับ แต่มาก็ต้องถูกต้องนะ ถ้ามันถูกต้องก็ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับหลั่งไหลกันเข้ามา ทางประเทศไทย ประเทศไทยไม่มีครับที่จะไล่ชาวลาวกลับบ้านนายจ้างไม่จ้างโอ้คงไม่ใช่นะครับ ถ้ามาอยู่กับเขาพูดตรงๆเลย ถ้ามาถูกต้องก็นายจ้างนั่นแหละนะครับ เป็นคนรับผิดชอบเอง เขารับผิดชอบของเขาเองนะครับ ถ้าค่าใช้จ่ายอะไรต่อมีอะไร แล้วก็ทำงานไปก็ชดใช้กันไป นะครับ เขารักชาวลาวจะตายหาคนไทยนะ นี่นะครับภาพบรรยากาศล่าสุดๆด่านพรมแดน ไทยลาวมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันบรรยากาศ ริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬและก็เมืองบริคำไซนะครับช่วงนี้น้ำโขงก็แห้งนะครับแห้งมากๆเลย มา เมื่อกี้เต็มคันเรือเลย <laughs> ขึ้นกันหมดแล้วนะครับขึ้น จาก เรือกันหมดแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศล่าสุดด่านพรมแดนไทยลาวท่าเรือบึงกาฬบริคำไซมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ เอาคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วย เอาไว้พบกันคลิปต่อไปครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยทั้งลงทั้งขึ้นอยู่ทั้งวันนะครับท่านผู้ชมนี่กำลังจะลงเรืออีกแล้วนะครับนี่